แล้วให้เริ่มโหขึ้นสามมา ยิงปืนปากปากเสียงพางพึ่งจึงดัง คนกลางยืนสะพังอยู่พร้อมเพียงสับสำเนียงเสียงเฮโลและนีนา เข้าจุดกล้าปลายสมอตีเท้าห่ออยู่ช้างช้าง โบกธงอยู่ว้างว้างแล้วแกว่งกวัด พอพระมาชายพระติดไปบน ลาตาแลต้นหนกองงองตั้งเข็มกองส่องสลับโดยขนาดชนีไม้ นายชายก็ยักย้ายบ่ายเบียงเฉลียงเล่นออกทะเลลึกแลไม่เห็นฝั่ง คันบังเกิดลงสลาสันตั้งทีเป็นลูกคืนอยู่พื้นเกรง สำเภาก็คงเคงไปตามคลื่นตื่นเต้น เสากระดุงหักกระเด็นกระดาแตกคลื่นใจโยนกระทบกระแทกกระทั่งผ่าพังทาง สำเภาก็อาฟางลงในท่ามกลางทะเลหลวง ฝูงมนุษย์ทั้งปวงไม่รอเรือ ล้วนเป็นเหยื่อแก่เต่าฟ้า ด้วยเป็นโลกีนาวาไม่จีรังเลยพระโลกเอ้ย ขอเห็นแก่หน้าเจ้าพาพี่น้อง เจ้าจงมาเป็นสำเภาทองธรรมชาติอันนายช่างชาญฉลาดจำลองทำ ด้วยกงแก้วปากคำตึงรวยเพชรแน่นหนา แก้วกลับมาแผ่เป็นดาฟ้าฟ้าระเบิดเปิดช่องน้ำ แก้วไปทูจะทำเป็นลาโท โมลาประทับสลับสลับ ลายลายดอกรักเราวละฉลูฉลับเป็นลูกสัตว์ผ้าเพชรดินแนม แก้วหูวิหกระหนกข้าพระดาลัก มังกรกัดกอดแก้วเกี่ยวเป็นก้านหมดดูสดใส คันสำเร็จแล้วเมื่อใดพระบิดาจะทรงเครื่องต้นมงคลพิชัยสำหรับกษัตริย์จะเอาพระสมาบัติกระวักลงเป็นก้อยสังวานวงอยู่กับเสร็จจะเอาพระคันตีตามพระคันเทศอันคงกล้า สุนทรจะย่างเยื้องลงเลตาสู่ที่นั่งชายอันสูงละหง ปากตัวทรงโสเวตจักร ทันเวลาพายุพัดมาเฉื่อยชิว สำเภาทองก็จะล่องลิ้วไปตามลม สัพพสัตว์ก็จะชื่นชมโสมนัส ถึงจะเกิดลมพากระพือพัดลม ถึงจะโตกระแสโตตั้งสีเป็นลูกขึ้นอยู่พื้นโคลงสูงกระแทก สำเภานี้ก็มิได้บอกแวกวาดวันไหว ก็จะแล่นและดีเรื่อยเฉยไปจนถึงเมืองแก้ว อันกล่าวแล้วคือพระอมานครนฤพาน พระลูกเอ๋ยเจ้าจะนิ่งอยู่นานอยู่ใหญ่ในพระดี จงขึ้นมาช่วยยกยอดปิยบุตรทางบารมีแต่ในครั้งเดียวนี้เถิด เมื่อพระชาลีกับแก้วกัณหา ได้ฟังพระบิดาเทศนาด้วยธรรมะโดยพิสดารเปรียบดังธงทั้งสองเหมือนใช้อยู่นาวาได้นำพาพระราชบิดาสู่ปิยบุตรทานสัมโพยานบารมี จึงพาขึ้นจากสระบัวยอมให้เข้าจราชูชกมัดมือแดงกับชากลากตัวไปตามแนวป่า จะกล่าวความไปตามคดี ถึงพ่อชาลี แก้วกันหา เมื่อชูชก เข้า ชาลา แก่สีดา ให้ดูวันเดินกันนาน้อยละคอย ได้เกียกับผม ไม่เดินตามชาลี สะอื้นอ่อนอ่อนละอม เฝ้าโศกสม แต่โศกี โอเสธา พิชาลีชีวิตน้อง จะไม่คืนคงสองเท้าน้องเป็นน้ำเหน็บ ทั้งตัวเจ็บ บาดสะบง เป็นน้องไว้ ละลุ่มลง บาดสะบง บวมระบม น้องอยากก้าวก้าวไม่ไหว ลืมเดินไป คงจะล้ม น้องอยากน้ำและหิวนม บัวข้าวต้ม แต่ไฟไหล ชาลี จึงตอบแก้วจันทรา จงจา แห่ง พระไทย ที่จะพ้น ก็ไม่ไหว ตาเท่าจันไร คอยเตือนเตือน ถ้าน้องมวย ก็จะมวย ที่ขอตายด้วยแม่คู่ชีวิต เราพี่น้องทั้งสองปี โถกับเรา มีแต่ก่อนมาสร้างกลับมา ไม่กล้าตอนจึงยอกย้อนติดตามมา เคยพรากลูกนก เคยโทษลูกกา จึงจากมาดา แต่ยังเงา กันหาคนน้อง และสอง วันนี้ว่าโอแม่มาสี พระทูลเจ้าไม่เห็นหน้าลูกจะโศกเศร้า จะเงียบเหงา เศร้าละพระไทย แม่เคยชม ซึ่งลูกรัก ครั้นแม่จาก ไปชมใคร จะชมคนอื่นคงไม่ชื่นใจ เหมือนหนึ่งได้ชม ลูกอยากจะเฝ้าแต่โต แสนละกำอก แม่คงจำแล้วนะแม่นะ แม่คงเที่ยวหา ทุกตอนบน แม่จะถูกต้อง ต้องร้องเรียเสียงลำเรีย ไม่ใครสน จะได้ยิน เสียงที่สน แม่จะทุกคน นาเว นา ทุกตะวันฟ้าช่วยไม้ ยังล้อกลับไหล อีกหรือว่า ยังมัวรำพัน ถึงมารดา เขา ชาลา ตี ละบง ฟ้าชาลี แล้วเตียจันทา เจ้าวิภาวะ พยาลม มันให้เจ็บ สุขทุกข์ละทม เอ่ยพวงระม ขอภาพมันโบย ยิ่งเจ้าเย้า กระเซ้าเสียงแววสำเนียงเสียงใจโอย ลองเรียกลัว ว่าผัวโอย เสียงโอดโอย ก็มีกลัว บางสำเนียงใจ น้อย โอยละออย อาใจหวนลองตั้งใจ ที่หน้านวล ละอ้อยหวน ละเวทนา ตัวฉันลือชื่อกาลี น้องฉันนี้ ชื่อจันนา ถ้าพระแม่ ฉันตามมา จงบอกว่า ไม่ดีคลาใคร ลูกแทบไม่เหลือเนื้อกับเรือ แกจะเชื่อ ให้ตาใจ โอ้กำเอ๋ยกำเอ๋ยโอ้กำเอ๋ยกลับจะทำฉันได้ พระแม่อยู่ไหน จึงตามไม่ทัน แม่กันมา เห็นแก้วคอ นกแก้วกอด ที่ลูกจัน จึงสั่งนกแก้ว แล้วจำว่าจงวางลูกจันคอยฟังความ แม่ฉันลือที่มาเสียทำมาทางนี้ ให้รีบติดตามกันหาชาลี ตีจำปัญหาสั่งความให้แม่ตามมา กันหาแลเห็น เจ้าหงทอง ว่ายลอยลอง ในคงคา จึงร้องสั่งสัตว์เทมาลา ที่ที่หงจาจงได้ปราณี ฉันนั้นลือ ชื่อกันหาตัวเทชา นั้นชื่อชาลี ขอสั่งยุบง ถึงชนนั้น ว่าถูกลามไม่หยุดเลย เลยน้องไหล ลงดกย้อยน้ำลงสักหน่อย ไม่ได้เสวย ลูกขอลาเลย มารดา เวรกรรมลูกเคยได้ทำมาเป็นโนรี จับไม้ลัง กันหาน้องสั่ง ว่าโนรีจ้า ที่สาลิกา บอกแม่มาสิ ว่าฉันไปทางนี้นะพี่เอ๋ยอย่าให้ผิดทางจะเป็นหวังเอ่ยโอสาลิกาเอ๋ย โปรดปราณี นั้นแล